สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้แอดก็จะมารีวิวนะคะ skin ฟรีนะคะ กิจกรรมของเลือดกรุ๊ป B นะคะเดี๋ยวเราเข้าตรงนี้เลยนะคะ ตรงคำว่า skin ฟรีตรงนี้เลยนะคะ กดเลยเนาะ พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเจอคำว่า skin ฟรีนะคะ เลือดกรุ๊ป B เนาะ เราก็มากดรับตรงนี้นะคะ นี่คือถ้าเรา login สะสมนะคะ ก็จะได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะทำลายป้อมนะคะ 10 ป้อมเนาะแล้วก็จำนวนการเข้าร่วมโหมด 5v5 นะคะ หรือจัดอันดับนะคะ ที่ไปลง rank นะคะเนี่ยแอดก็เล่นมาแล้วนะคะ เราก็เลยจะไปรับเลยนะคะ กดรับได้เลยนะคะ นี่ ได้มาเท่าไหร่คะ ได้มา 2 นะคะ เหรียญกรุ๊ป B นะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนรูนเนาะ กดไปต่อเลยนะคะ นะคะ มันก็จะเปิดแผ่นป้ายให้เราไปเรื่อยๆเนาะเนี่ย ตอนนี้แอดก็เหลืออีกกี่แผ่นคะ ตอนนี้แอดได้มา10เท่าไหร่แล้วคะ 18 แผ่นนะคะนับดูได้เลยนะคะนี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 นะคะ แอดได้มา 18 แผ่นแล้วนะคะ ก็ทำให้ได้ 30 แผ่นเนาะนะคะ ก็จะได้ skin Emily นะคะ skin ใหม่ของ Emily เนาะ สำหรับนะคะสำหรับ skin นี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกกิจหนึ่งนะคะเรามาดูก่อนนะคะ ออกไปก่อน นะคะ ก็คือกิจกรรมนะคะฮีโร่ฟรีนะคะฮีโร่ฟรีฮีโร่ฟรีเนี่ยตรงนี้นะคะเนี่ยตรงนี้เลยนะคะกดเข้าไปเลยนะ ก็คือเขาจะให้เรานะคะสะสมหัวใจนะคะ เนี่ยก็ให้ครบถ้าเราสะสมตรงนี้ 1 2 3 4 เราก็จะได้เหรียญตรงนี้นะคะ 1 2 3 4 ก็จะได้ตรงนี้ 1 2 3 4 ก็จะได้ตรงนี้ พอเรามาเริ่มสะสมอีกตรงนี้เราก็เป็นเรียงลงมาข้างล่างก็จะได้ดอกกุหลาบนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะได้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ลงมาก็จะได้ตรงนี้ และชิ้นสุดท้ายตรงนี้นะคะของแอดบอกว่าคุณมีคะแนนไม่เพียงพอนะคะ ดังนั้นเขาบอกว่ายังไง ตอนนี้ขณะนี้มี 4 คะแนนนะคะ จะใช้ 5 คะแนนเพื่อเปิดช่อง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราอยากได้ให้ครบเราต้องไป login นะคะ login ตรงนี้ก็จะได้มา แล้วก็สังหารหรือ ช่วยเหลือในการสังหารศัตรูนะคะ 20 ต่อ 20ก็จะได้รับตรงนี้แต่ แอดนะคะได้เข้าร่วม 5v5 นะคะ หรือ โหมดจัดอันดับหรือลงแรงนะคะหรือลงแรงนะคะ ก็ รับไปเลยจ้า ฟึ้ง เอาได้มา 3 นะคะ เหรียญแห่งความรักนะคะ เหรียญแห่งความรักก็ ได้มา 3 เลยนะคะ กดเพื่อไปต่อ ตอนนี้แอดมีเท่าไหร่แล้ว มี 7 คะแนนนะคะ เขาต้องการแค่ 5 ดังนั้นเรามากดได้เลย ตอนนี้เราเหลือแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะคะ ว้าว พอกดปุ๊บนะคะ เราก็จะได้ อ้าว เห็นไหม ฮีโร่นะคะ ตรานเชิญฮีโร่ก็ขึ้นมาเลยนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรากดยืนยันไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารับของรางวัลไปก่อน นี่ ได้อะไรมาคะ กล่องชิ้นส่วนรูนนะคะ ยืนยัน แล้วก็ตรงนี้ได้อะไรมาเอ่ย โอ้ เอฟเฟกต์สังหารนะคะ เอฟเฟกต์สังหารคู่รักฤดูหนาวนะคะ 14 วันนะคะ อยู่ได้ 14 วัน กดเพื่อไปต่อนะคะ เรายืนยันไปก่อนนะ ตอนนี้แอดได้เต็มหน้ากระดานแล้วนะคะ เนี่ย นี่ฮีโร่ที่เราจะได้นะคะ
ความเมตตา
เราไปดูกันก่อนว่าในครั้งนั้นน่ะ เราจะได้ตัวไหนนะคะ ไปเลยนะคะ นี่ไงนะคะ ตรานเชิญฮีโร่ที่เข้ามาเมื่อกี้นะคะ เขาให้อะไรบ้าง มีซูก้านะคะ พีด้านะคะ แล้วก็ทูเลนนะคะ มีสายเฟี้ยวนะคะ สไลด์อยู่นั่นแหละนะคะ แล้วก็ไฮยาเตะนะคะ โอ้ แครี่นะคะ ยิงรัวๆเลยนะคะ อารัมนะคะ เจ้าแม่แท้งนะคะ สาวสวยนะคะ support ด้วยนะ ก็เด็กสตรานะคะ เด็กสตรา ดูดเลือดรัวๆเลยนะคะ สำหรับเด็กสตรานะคะ เดี๋ยวเรากดเลยนะ แอดมีแล้วนะคะ มีทูเลน มีไฮยาเตะ มีอารัมแล้วนะคะ แต่แอดอยากได้ซูก้าแล้วกันนะคะ คือยังไม่มีเนาะ เรากดเลยแล้วกันเนาะ ยืนยันนะคะ
นักรบที่แท้จริงย่อมชนะความ
โอเค โอ้ ก็นะคะ อวดซิว่าตอนนี้แอดมีกี่ตัวแล้วนะคะ 86 ตัวเองนะคะ เดี๋ยวแอดต้องไปให้ถึง 114 ตัวนะคะ เพราะว่าฮีโร่ในเกมของเราตอนนี้มี 114 ตัวนะคะ ตอนนี้แอดมีแค่ 86 นะคะ ก็เหลืออีก 28 นะคะ แอดเล่นเกมนี้มาได้ปีเดียวเองนะคะ ก็นะคะ ก็มีแค่ 86 ตัวเองนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ นี่ได้อันนี้มานะคะ ได้อันนี้มานะคะ โอเคเนาะ เราไปดูซิ อันนี้ก็เล่นเสร็จแล้ว นี่ก็รอต่อไปนะคะ สำหรับนะคะ สำหรับกิจกรรมฮีโร่ฟรีนะคะ ก็จบพอแค่นี้นะคะ โอเคเนาะ เดี๋ยวถ้าอยากให้แอดนะคะทำคลิปประมาณนี้ ถ้าอยากให้แอดทำคลิปประมาณนี้นะคะ ก็ส่งคอมเมนต์กันด้วยนะคะ แล้วก็แจ้งให้ทราบด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมารีวิวแล้วก็ทำให้ดูเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย